Our love is gone, but I've been born. I can't make it on my own. When I'm alone, my love is gone.
You have defeated an enemy. Defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught. Defeated.
There's a place where you can run when time does not exist. Take a chance, and the world before us falls under our fist. I can't hold on,
You have defeated an enemy.
I can't the so strong. We have the same old bond, but everything is wrong.
อ้าวละครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผม อ่าวันนี้ ก็กลับมาพบกับหนอนซ่า Channel เช่นเคย ก็ Elandorr อีกเช่นเคย แต่ แตกต่างตรงที่วันนี้ผมจะมาเล่นเซตที่แบบว่า เซตเซตอะไรอะ เซต เซตอะไรเขาเรียกเซตมาตรฐาน ไม่ใช่เซตทารอนนะ อันนี้ตานี้จะเป็น เล่นไอเทมไอเทมเซตคลีอ่ะไอคีดูดใหญ่นะ เออเพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบว่า คือตาเนี้ยผมเห็นอีกฝั่งอ่ะ มันแบบ ฮีโร่ซีซีมันมันน้อยมากนะ มันมันไม่มีนะฮีโร่ที่ ที่แบบซีซีอ่ะ เออ มัน mage เป็นซาต้าบายฝั่งเป็นเซเนเทียเงี้ย อืม แล้วก็ off อีกฝั่งอ่ะ เป็นไอเนี่ยไอเนี่ย อะไรอะไอเด็กต้า ซึ่งแบบมันไม่มีซีซีเลย ผมก็เลยแบบ อืม รู้สึกเกรงใจที่จะ ออกเป็นเขาเรียกไง บูทกันซีซีเว้ย ผมก็เลยต้องมาออกไอเนี่ยไอ วอลบูทไอบูทตีเร็วอ่ะ เออ ซึ่งแบบว่า เออ พอออกบูทตีเร็วแล้วอ่ะ คือจะไปออกทารอนมันก็มันมันก็จะแปลกๆนะ มันก็จะตีไวเกินไป มันแบบ damage มันจะน้อยนะ อืม แล้ว Elandorr ก็ อันนี้ก็ ฟาร์มนะ ชิวๆ ไล่ฟาร์มเรื่อยๆ อันนี้ผมรอ mage ก่อน ผมรอเลนกลางก่อน เดี๋ยวมันด่าผม อ่า มารอแท็ก แล้วก็รอมังกรเล็กนะ ตาม step นี้ผมลองลองลองดักก่อน เพื่อ เพราะว่าอีเด็กต้านมาเว้ย ผมก็เลยลองดัก ดักต่อนะ อืม อันนี้ผมต้องถอยมาก่อน ถ้าผมเข้าต่อไง เดี๋ยวผมตาย ผมกลัวผมม่องนะ ผมเน้นเอาฟาร์มดีกว่า อืม ก็มาเอามังกรเล็กนะ อืม แล้วก็ไล่ buff อืม มาไล่ wave กลางต่อปุ๊บ ตาม step นะตาม step อ่าจะสังเกตได้ว่าคือผมจะไม่ได้ไปเล่นเลน off นะเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าไอ้ off ฝั่งเราอ่ะมันเล่นเป็นปลาไหลเว้ยซึ่งแบบว่ามันเป็นเขาเรียก ฮีโร่ประเภทแยกดันอ่ะแล้วมันแบบมันไม่มีซีซีในการช่วยในการแบบ ถ้าผมไป gank อ่ะมันจะมันจะยิ่งแย่นะเพราะว่ามันมันเขาเรียกไงมัน มันมันไม่ค่อยดีอ่ะเออผมก็เลยเน้นเล่นเน้นแบบ fight กับเพื่อนดีกว่า Elandorr มันเล่นได้สองแบบนะแบบว่า ไปแยกดันหนึ่งหนึ่งกับ off ฝั่งตรงข้ามกับอะไรอะกับเอามา fight กับเพื่อนอย่างเงี้ยนะก็แบบมาเอามังกรมาแบบเล่นปกติอะไม่ใช่ไม่ใช่ป่า off อะนะ อืมถ้าถ้าสมมุติว่าไอ off off ฝั่งเราอะสมมติเป็นซูเปอร์แมนเงี้ยเออผมก็จะเล่นแบบสไตล์ป่า off นะก็คือแบบ ผมจะเล่นไปสู้กับพี่เด็กต้านะเออ อันนี้เป็นปลาไหลผมเลยผมไม่ค่อยชอบไป gank นะมันแบบ มันดึงดึงอีกฝั่งไม่ได้นะนะแล้วแบบคือปลาไหลมันจะเน้นเคลียร์เคลียร์ creep ไวคือผมอ่ะจะไป wave มันไม่ทันอยู่แล้วผมก็มาเลนกลางดีกว่านะไป เออมาบวกกับเพื่อนดีกว่า ไออีกี้นี่ เหมือนจะให้ wave เต็มกับผมนะเออจริงๆมาจริงๆอ่ะมาแชร์มาแชร์เอาเวลได้เว้ย คือถ้าถ้าไม่มาเอา wave กับผมอ่ะคือต้องจะต้องไปเอา creep เออเลน carry แทนนะ ไม่งั้นแบบมันจะจนเว้ยถ้าไม่เอา creep ทั้งสองเลนนะไอ้ mage อะนะหมายถึง mage อะ มันจะต้อง creep wave ใด wave หนึ่งนะอย่างเช่นอันเนี้ยคืออีกี้อ่ะคือมันมาไม่ทัน wave เลนกลางแล้วเว้ยมันก็ต้องรับ wave บนเห็นไหม อืมเห็นไหมอีกี้มันก็รอรับ wave บนนะ อืม คือคือเออเล่น mage อ่ะคือเวลาป่ามารับเลนกลางอ่ะถ้าสมมติว่ามันเราไอ้ mage มาเราเล่น mage แล้วมันมาไม่ทันก็ ต้องรับเลน carry แทนนะอืมอันนี้ก็บวก อืมเอ้ยตรงเนี้ยคือผมใช้ skill ผิดเว้ยจริงๆอ่ะเราไม่ควรใช้ skill หนึ่งเว้ยเราควรที่จะอะไรว่าใช้ skill สองแล้วก็ตีตายเสร็จแล้วก็ skill หนึ่งออกนะ อืมอันนี้ผมไปใช้ skill หนึ่งอ่ะปึ๊บปึ๊บก็เลยแบบออกไม่ได้ก็เลย เออม่องเออตาเนี้ยเห็นไหมผมออกเป็นบูตตีเร็วนะเออเพราะฉะนั้นผมก็ จะไม่ออกเป็นทารอนต่อแล้วอืม อันนี้ผมก็ต้องไล่ buff ฟาร์มก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว red ผมจะเกิดแล้วก็ ฟาร์ม blue ฟาร์ม red นะเออตามสูตรนี้ปลาไหลรับ wave กลางนะ อืมแต่ว่าอันเนี้ยคือมังกรเกิดนะมังกรเกิดพอดีผมก็เลย เออจะมาเอามังกรก่อน อืมช็อตนี้ก็เออเอามังกรเอามังกรอันนี้เหมือนเออผมก็เห็นแล้วไอ้อะไรวะเด็กต้ามันเหมือนจะเข้า red ผมนะ เออเนี่ยไหมเซตเซนเทียกับเด็กต้ามันมันเอา red ไปแล้วผมก็เออจะต้องไปเอา red อีกฝั่งนะ อืม มันต้องดู map ตลอดอ่ะเออก็ ไปเอา red อีกฝั่งแทนนะอืม ถ้าไม่ถ้าไม่มี red ก็เราก็เจ๊งนะแต่มันมีอยู่แล้ว อืม อันนี้อันนี้ wave บนเคลียร์ไปแล้วนะ wave บนเคลียร์ไปแล้วผมก็ต้องมากลางนะมากลาง อ่าผมก็มารอ creep เอา wave ตัวเล็กรอ creep wave เลนกลางนะ อ่าอันนี้เก็บตกเก็บตก ยืน เอ เอฟ เค อ่าอันนี้อันนี้สังเกตผมจะเดินขึ้นบนเลยนะเพราะว่าไฮยาเตะกับไอ้เนี่ยมันมามากลางแล้วถ้าถ้าไม่มีใครถ้าแบบผมไม่ขึ้นบนเงี้ย คือไอ้ อะไรวะไอ้ทอนอ่ะมันมันจะได้เคลียร์ไอ้ wave อันนี้ฟรีแบบง่ายๆอ่ะเอออันนี้ อันนี้มันก็เสียชีวิตนะมาเคลียร์ก็ม่องไป แต่ถ้ามันไม่รีบเคลียร์อย่างเงี้ยคือยังไงป้อมมันจะแตกเว้ยคือเพื่อเราจะมาแบบเอา กดกดอะไรวะเอาป้อมทันอ่ะเออมันก็ต้องสละชีวิต เออ อันนี้ก็ไล่ไล่ buff ก่อนนะไล่ buff ก่อน เลือดไม่มีเลือดไม่มีก็ต้องมาฟาร์มซะหน่อย อืม ก็นี่ก็มากลางปุ๊บมี creep ตัวหนึ่ง ไม่ทัน กลับก่อนไม่ทันอ่าอันนี้กุ๊กกิ๊กนะอันนี้กุ๊กกิ๊ก หาของไม่เจอ <laughs> ต้องมานั่งกด อ่าผมจะออกเป็นคีดูดใหญ่นะเออ เพราะว่าอะไรว่าอีกฝั่งมันไม่มีซีซีแล้วผมก็เลยแบบว่าออกบูตตีเร็วแล้วก็คีดูดใหญ่เลยอืม อ่าแล้วก็มาล่อซะหน่อย อันนี้ผมลังเลนะว่าผมไม่รู้ว่ามันมีอันติเปล่าเว้ยเออ <laughs> ผมก็เลยแบบ ไม่มั่นใจนะก็แบบลองเชิงก่อน เออไอเด็กต้านี่คือเป็นปัญหาสำหรับคน Solorank แบบผมเลยอันนี้ผมไม่ตีป้อมล่างนะเพราะว่า เออป้อมล่างมันได้อยู่แล้วเว้ยแล้วก็ไม่มีใครมารับ wave เลนกลางอ่ะเออผมก็มารับ wave รับ wave เองอ่ะอืมอันนี้ผมก็ดูก่อน อ่าแล้วก็มาตีนี้นิดหน่อยนะว่า ต่อต่อนะต่อต่อแล้วนี้คือปลาไหลได้ดันเว้ยแล้วเหมือนว่าผมเหมือนเดาว่าเซเนเทียจะขึ้นบนกับ mage ฝั่งเราผมก็เลย มาย้ำเลน off เลยนะ เห็นไหมอันนี้อันนี้ผมเห็นเซเนเทียแล้วอยู่นู้นเอาตายนะตาย ผมก็เลยซ่าเลยซ่ากับ off อีกฝั่งนะเล่นเป็นเขาเรียกป่า off เลยอันนี้ mage มาอ้าวเรียบร้อยบินแป๊กงี้ ล้างแค้นล้างแค้น เอออันนี้อันนี้จะเป็นเหมือนสไตล์ป่า off แล้วเห็นป่ะคืออันนี้ผมจะมา มาอะไรวะแยกดันแทนให้ปลาไหลแล้วให้ปลาไหลไปกลางนะเออ อ่ามายิงยิง แรงจัดแรงจัด อันนี้ต้องได้ออกคลิปแล้วล่ะอ่าคืออันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมว่าผมคิดว่าไม่น่าใช่ไม่ได้หมายถึงผมนะเพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นหมายถึงช่องอื่นมากกว่านะ <laughs> เออคือแบบ เออคือผมคิดว่าไม่น่าใช่ผมผมก็เลยไม่ได้ตอบอะไรนะเออ คือผมไม่รู้เว้ยแต่เออถ้าแบบว่า ถ้าสมมุติเจอผมในเกมอ่ะเออสามารถทักทายกันได้นะแบบว่าเออพิมพ์ชื่อมาเลยหนอนซ่าอะไรพวกเนี้ยเออคือผมไม่รู้นะนึกว่าทักคนอื่นนะเออก็เลยไม่ได้ตอบอะไรก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆครับอ่า ก็ นี้ก็เหมือนว่าเล่นกดเรื่อยๆนะเพลินๆเพลินๆเออก็ ตอนนี้จริงๆผมออกแบบมันจะเบอร์เบอร์นิดนึงนะเออ อ่าก็มา จะเล่นไม่ได้แบบเฟี้ยวฟ้าวคือจริงๆคือผมจะต้องเล่นเฟี้ยวฟ้าวอันนี้เว้ยแต่ว่า เอออันนี้แบบยืนยิ้มอยู่ยืนยิ้ม ยืนเอ๋ยอยู่ยืนแบบเพลินๆยิงโง่ๆอะไรยิงโง่ๆนะ อ่าจริงๆแบบต้องเฟี้ยวฟ้าววันนี้แต่ว่า ช่วงนี้ขี้เกียจเฟี้ยวฟ้าวนะ เออเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเฟี้ยวฟ้าวมากเดี๋ยวแตก เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไม่ได้คลิป <laughs> เดี๋ยวเฟี้ยวฟ้าวมากเดี๋ยวเดี๋ยววูบ อ่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็เออ ไปไล่กลับไปฟาร์ม buff ต่อนะอ่า อ่าแล้วก็ฟาร์มปั๊บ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 อ่า ก็ตัดภาพตัดภาพเดี๋ยวเกมเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะอ่าก็มา อันนี้ผมก็มารอโซนแล้วจะเอาจะเอา dark นะแต่ว่าอันนี้เพื่อนไป อืมก็มาเอา dark นะตามระเบียบ อ่าเอา dark อย่างว่องไว <laughs> อ่านี่ก็เอา dark เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะเตรียมปิดเกมแล้วอ่าก็มา ปล่อยไกลๆนะผมว่าปล่อยตรงนี้ปล่อยไกลๆปึ๊บ อ่าแล้วผมก็ อืมเดินเดินไปเคลียร์ wave ขวาก่อนนะเพราะว่าผมปล่อยไกล เออแต่เหมือนว่าผมจะไปไม่ได้แล้ว wave ขวาผมต้องมากลางแล้วเพราะว่าเพื่อนผมแม่ง แม่งเทพซ่าเว้ยหรือ <laughs> สี่เวสห้าเว้ยแม่งเอ้ยกูยังมาไม่ทันเลยเขาเทพซ่าแล้ว ทีนี้ผมก็มาเติมมาเติมนะมาเติมเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันเขาเรียก เติมเติม <laughs> แม่งเอ้ยคือแม่งไปใส่กันก่อนแบบ รีบจัด เออผมก็เลยไปเขาเรียก เติมเติมตามมารยาทนะ <laughs> เขาเรียกไปเติมตามมารยาท เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนด่าดูไม่ดีอ่าก็ต้องก็ต้องวิ่งไปตายนะ <laughs> เขาเรียกเป็นวิธีการตายตามมารยาทนะอันนี้ต้องเรียนรู้ไว้ ไม่งั้นถ้าแบบว่าผมไม่ไปเดี๋ยวผมจะโดนนะ อ่ามันจะเข้า concept แล้วผมจะโดนด่าแบบ งงๆตาม step นะอ่า <laughs> ก็ต้องไปตายถือว่าผมจะกดมีซื้อเกิดพอดีก็ ไม่เสียอะไรนะ อ่าก็ ฟาร์มนี่นี่เกมนี่มันยื้อไปอีกนานแล้วคือเดี๋ยวช่วง late game นี่ผมจะเล่นเริ่มเล่นลำบากแล้ว เออคือจังหวะ snowball คือแบบว่าไม่เล่นดีๆให้จบไงเอออันนี้อันนี้วันเดอร์แลมนะ มาซ่าซะหน่อย อันนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยดีนะ เออ step ยังไม่เฟี้ยวฟ้าวมาก Elandorr คือไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นเยอะ เออไม่เฟี้ยวมากช่วงนี้ คือตอนนี้ตอนนี้ผมเหมือนเบอร์นิดหน่อย เออ อันนี้พ่อต้องมาเคลียร์ขวาต่อนะ แบบว่ามาทำ wave สูงอะ wave กลางไม่มีคนนะ มาทำ wave นี้เสร็จแล้วก็อันนี้หายทั้ง map นะ ต้องระวังแล้ว เซเนเทียโผล่บนนะ อืม ต้องระวังแอลขวานะ เพราะว่าไม่มีใครไปโซนเลยนะ แบบ ระวังนะ อันนี้เห็นเซเนตโผล่ขวาสองนะ ผมก็ผมก็อยากรอเคลียร์ wave ขวาก่อนนะ ผมไม่อยากให้ wave ขวามันชนตรงแม่น้ำอ่ะ เออ ผมอยากเคลียร์ wave นี้ก่อนนะ แบบผมชอบเคลียร์ wave ตรงนี้ก่อนทุกครั้งนะ แบบว่า เออ แล้วคือ wave มัน wave creep เราจะได้เปรียบเว้ย อันนี้เดี๋ยวผมก็จะไปรวมกลางแล้ว มา fight fight ห้านะ เพราะว่า เพื่อนจะ อันนี้ผมระวังกลัวแอลขวา เพราะว่าไม่มีคนเปิดอ่ะ เออ อ่า มี อันนี้เข้าได้แล้วเพื่อนเข้า อืม ผมก็ อันนี้ผมเทพซ่า ลองแย่ๆแย่ๆ เรียบร้อย ปลาไหลโดนแล้ว เริ่มแล้วไง เริ่มมาแล้ว ตอนนี้ ปลาไหลวูบนะ โดนเซเนส อันนี้ผมก็ขำๆนะ ขำๆ คือผมรู้อยู่แล้วนะว่าบวกไม่ได้ เพราะมันสี่ต่อห้านะ เออ ก็ไม่เสี่ยงนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววูบ อ่า อันนี้ก็มาเอาคองต่อ อ่า เอาคอง เริ่มเอาคองกัน อืม ยังไงจังหวะนี้ ยังไง อืม เอาได้นะ ได้คองนะ อ่า อันนี้ผมอยากมาลองยิงนิดหน่อย
Ally has been defeated.
จริงๆจริงๆผมเล่นได้ดีกว่านี้เว้ยจริงๆ อันนี้แบบ จริงๆ จริงๆเราต้องไปบวกของซ้ายตรงตรงกลางนะ แบบว่า
Defeated.
ยิงกับเพื่อน เฮ้ย แต่ว่ามาดันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า
Ally has been defeated.
เออเดี๋ยว เดี๋ยววูบ ถ้าบวกแพ้นี่คือจบเลย ถ้าสมมุติว่าผมไปบวกอ่ะ มัน มันจะจบเลยนะ อ่า แล้วผมก็ มานะ มา มายืนนะ มายืนนิ่งๆไว้ เป็น เพราะว่าผมต้องยืน ยืนไว้อะไรให้เพื่อนร่วมทีมนะ ต้องยืนไว้อะไรให้เพื่อนร่วมทีมสัก สักเล็กน้อยนะ อ่า เป็น เรียกเป็นเทคนิค อ่า ล้อเล่นนะ ล้อเล่น อันนี้ผมต้องมายืน ยืนปล่อยมังกรนะ เออ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวรีบปล่อยมังกร เดี๋ยวมันวูบ เดี๋ยวมังกรผมวูบไว อ่า อันนี้ก็ ต้องมาเคลียร์กลางนะ เออ ก็มีปลาไหลพีชีพไปนะ ในการปกป้องป้อมกลาง ต้องไว้อะไรให้มันนะ อ่า คือตอนนี้คือ คือแบบเริ่ม เริ่มเลทแล้ว คือแบบ ไปโยนไง <laughs> เจอ เจอเพื่อนร่วมทีมโยนไปเกมยาวเลยคราวนี้จริงๆต้องจบตั้งแต่สิบสอง ประมาณสิบสองนาทีแล้วเว้ย เออ แต่ไปโยนไง เรียบ เรียบร้อย เออ อันนี้คือแบบว่าเข้าคอนเซปต์นะ เข้าคอนเซปต์เน้นมันไม่เน้นดาวนะ เออ ตอนนี้ เจอลูก ลูกทีมกูโยนเข้าไปแล้วผมมัน คือ Elandorr รู้อยู่ late game มัน มันวูบนะ ต้อง เออ คือแบบตึงอะ ตานี้นี่ จริงๆคือมันไม่ควรตึงนะ อ่า อันนี้ เห็นเซเนเทียนะ เห็นเซเนเทียตี ตีอยู่ โอ้ แปะ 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 เจ็บ เจ็บนะ ผมเจ็บ ผมก็รอนะมังกรจะเกิด อ่า นี้เห็นเจเนเทียมา ผมก็ไปแย่มันหน่อย คือไม่กล้าเข้าสุดเลย เพราะว่าถ้าผมเข้าสุดอะ คือผมจะโดน โดนเพื่อนมารุมกระทืบไปแล้วผมก็วูบ เออ เพราะว่าทักษะผมมันไม่ได้สูงไง อ่า อันนี้ผม เออ ปลาไหลเรามันแยกดันอยู่ คือเราอะ เรา เราจะบวกสุดไม่ได้ แต่ว่าเน้นแย่นะ อันนี้ อันนี้คือผม ผมเน้นแย่นะ คือผมรู้อยู่แล้วนะว่าแบบ เออ เน้นแย่ เน้นแย่ คือแบบเมื่อกี้ผม ผมแย่นะ คือผมรู้อยู่แล้ว คือผมมีก่อเกิดนะ เออ แล้วแบบ อืม skill หนีอะไรผมพอ ผมพร้อมอ่ะ เออ แล้วแบบ เออ ซาต้ามันจะฆ่าผม ผมก็ต้องมาลึกหน่อย แล้วผมมีก่อเกิด ผมก็สวนนะ ทีเดียวเรียบร้อยเลยเห็นปะ เออ จบบ้านเลยนะ จังหวะเนี้ย เออ สามต่อห้านะ เออ เจอ เจอช็อตล่อ มันเป็นช็อตล่อนะ คือแบบ อืม แต่ถ้าผมไม่มีก่อเกิด ผมก็จะไม่ไปซ่าตรงนั้นนะ ผมก็จะ safe safe นะ อ่า อันนี้ก็ อันนี้ถือว่าเป็นมารยาททางสังคมของเกม ROV นะ คือจะต้อง เราจะต้อง toxic ใส่อีกฝั่งนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไอ้ขอออกคลิป คือแบบ คือผมไม่รู้เว้ย คือใคร ไม่ใช่คือใคร คือแบบ คือเขาหมายถึงผมหรือเปล่า คือผมไม่รู้ เออ ถ้า ถ้าเขา ถ้าหมายถึงผมอะ เออ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะ เออ ผมจะได้รู้ คือผมไม่รู้เลยเว้ยว่า เออ แล้วผมก็ไม่ได้ตอบ อ่า ก็ร้อยสิบสองดาว เออ คือ คือผมจะบอกให้ คือแบบ ไอ้การเล่นไต่แรงดาวเนี่ย คือแบบ เออ คือมันจะต้องเล่นตัวแบบโกงๆอ่ะ ตัว meta อ่ะ แบบ Elandorr ริโป้อะไรพวกเนี้ย แบบซุปเงี้ย เออ อะไรพวกเนี้ยมันต้องเล่นวนอยู่แค่เนี้ย คือ เออ ซึ่ง เออ คือผมทำแบบมาทำคลิปเงี้ย <laughs> มันก็ทำไม่ได้เว้ย เพราะว่าผมต้องเล่นตัวแตกต่างกันไป มันก็ต้องแบบดาวผมก็แตก แตกบ้าง วูบบ้างอะไรพวกเนี้ย คือแบบ เออ ถ้าแบบว่าผมแบบไต่แรงจริงๆอ่ะ แบบว่าไปดาวเยอะๆเลยอ่ะ คือผมจะเล่นไม่แค่ไม่กี่ตัวเว้ย อย่างเช่นป่าผมก็เล่น Elandorr ริโป้ อ้อย เออ ผมเล่นแค่สามตัวนี้เว้ย แล้ว เออ แล้วก็เป็นซูเปอร์แมนเงี้ย ออฟเงี้ย คือแบบ เออ ผมจะเล่นอยู่แบบนิดเดียวไม่กี่ตัวเว้ย แต่ว่าอันนี้แบบว่า เออ ก็อยากจะมาลองแบบ อยากจะมาแบบสอนวิธีเล่นต่างๆนะ เออ ในหลายๆตัวก็ต้องแบบ เออ ต้องมาทำคลิปนะตัวที่แตกต่างกันไปนะ เพราะว่าอยากจะทำคลิปแบบบอกวิธีเล่นอะไรพวกนี้ อ่า ก็ ก็ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ